เรามันต้องอิมพรไวส์กันหน่อย
เป็นไรอ่ะ
ไม่เห็นจำเป็นต้องมาเลย ดูใน YouTube ก็ได้มั้ง
ดูในเน็ตมันจะได้เรื่องอะไรทำบาร์แจ๊สก็ต้องมาดูบาร์แจ๊สของจริงสิ ไปกันน่ะเรื่องมาก คนอื่นเขาเข้ากันไปกันหมดแล้วแล้ว
สุดยอดเลยอ่ะ คนเยอะมากด้วย
เมื่อก่อนตอนพ่อยังอยู่นะ ร้านเราคนเยอะกว่านี้อีก ส่วนตอนนี้ก็ อย่างที่เห็น
อ้าว สวัสดีครับพี่หมู
เฮ้ยสวัสดีปอ
เป็นไงบ้างครับพี่ วันนี้ไม่เล่นเหรอครับ
เล่นเล่นอ่ะเด็กๆ สวัสดีพี่ปอก่อนเจ้าของร้าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พาเด็กๆเข้ามาดูตำนานแจ๊สเชียงใหม่ซะหน่อย
ตำนานอะไรพี่ผมก็เล่นไปเรื่อยนั่นแหละนะครับเขาเรียกว่า เปิดถึงเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นน่ะตอนนี้หลายร้านก็ปิดไปเยอะมากเลย แล้วร้านพี่เป็นไงบ้างครับ Out of the Blues
เออก็
ก็พอไปได้อยู่ครับ ตอนนี้ผมมาดูแลร้านแทนพ่อแล้วนะครับ
อย่าพูดว่าพอไปได้เลย พอพ่อไม่อยู่ลูกค้าก็หายไปหมด แถมยังต้องฟอร์มวงใหม่อีก นี่ร้านเงียบเป็นป่าช้าเลยค่ะ
ชีวิตมันก็อย่างเงี้ยนะบางครั้งมันก็ต้องมีขึ้นมีลงนะครับมีร้ายมีดีเนาะก็เหมือนกับดนตรีที่เราเล่นเนี่ยเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของดนตรีอย่างเดียว แต่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องราวของผู้คนนะครับ ที่แจ๊สเอาคนมารวมกัน ใช่ไหมพี่ ผมไปทำงานก่อน เดี๋ยวว่ากัน
อ่ะได้ได้
ไม่ต้องถามถึงเมีย ผมไปก่อนครับ
โอเค
ครับ
โชคดีนะ เมียเยอะ
เป็นไรอะ
เข้าใจแล้ววะ
เขาเข้าใจ
ลองซ้อมกันดูอีกรอบไหม
โห นี่มันกี่โมงแล้ว กลับบ้าน แล้วหมูหายไปไหนอะ
นู่นไง ลงไปจีบหญิงข้างล่างแล้ว
ครับพอดีที่สุดเลยครับครับผม
พาพี่นายมาทำอะไรอะ
พามานอนไง นอนห้องพ่อกูได้
ก็บอกแล้วไงว่าอย่ายุ่งกับห้องนั้นอะ
เอองั้น เดี๋ยวกูนอนห้องมึง
นอนได้ใช่ไหมล่ะ
กูนอนกับมึงมาตั้ง4 ปีทำไมจะไม่ได้วะ
ไปอยู่นู่นอะ
ไป
ก็อย่างที่พี่ปอบอกนะ ดนตรี เป็นที่รวมผู้คนเอาไว้ ทุกคนฟังให้ดีนะ ปุยเธอยังเล่นติดคลาสสิกอยู่มากๆเลย พยายามฟังแจ๊สเยอะๆ แล้วก็ฝึกกับมัน ลองเขียนโน้ตออกมาก็ได้ จะได้เข้าใจง่าย ไอ้นายมึงจะตีดังไปไหน กลัวคนที่ประตูท่าแพเขาไม่ได้ยินไง เอาที่พอดีพอดีดีวะ น้าหมูครับ น้าหมูก็ยังไม่ค่อยเกาะกับนายเท่าไหร่ จูนด้วยกันเยอะๆครับ เรามาสู้ไปด้วยกันนะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ ไม่มีสักโต๊ะเลยจะเล่นทำไมวะเนี่ย
วันนี้วันจันทร์แหละ คนมันเลยน้อยอ่ะ
แต่มันก็เป็นแบบนี้มาตั้งหลายวันแล้วนะ
บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องดนตรี พวกเราอาจจะต้อง learn from the best
นอร์ทเกตนี่ the best of เชียงใหม่แล้วนะ
ไม่จริง เอา Robert Blue ต่างหาก the best หมายถึงตอนที่พ่อยังอยู่
แซกโซโฟน
จะตามนาทุเรียนเขากลับมาเขาก็ไม่กลับมาหรอกสายไปแล้ว
ไม่ใช่ หมายถึงบาร์แจ๊สที่ดังที่สุดในกรุงเทพนะฮะ
ที่เนี่ยนะโคตรพีค มีแต่พวกเทพๆแบบที่ได้ไปเล่น ถ้าเราได้ไปดูนะ น่าจะช่วยอะไรเราได้
เอาสิ เรายังไม่เคยไปบาร์แจ๊สที่กรุงเทพเลยอะจริงๆเมื่อวานก็เป็นวันแรกที่ไปร้านอื่นด้วยซ้ำ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยหาที่พักให้
นั่นไงได้ที่พักแล้วที่เหลือก็ช่วยๆกัน
เรื่องค่าใช้จ่าย เดี๋ยวทางร้านจัดการเอง
เอาเงินมาจากไหนอะ
ไม่ต้องห่วงหรอก พี่จัดการได้ เราจะไปกรุงเทพกัน
อยู่บนที่สูงที่บนสุดแล้วยังไง มันไม่ใช่ความหมายไม่ต้องเป็นเหมือนใครจะตีกรอบไว้ทำไม ลองให้รู้ไปเลยผิดถูกจะได้รู้ได้พิสูจน์ว่าความจริง เราทำได้แค่ไหน
เฮ้ย นี่มันที่ไหนอะเราจะลองไปดูที่อื่นกันก่อนดีไหมนะ
เจ้าของร้านท่านนี้เขาบอกว่าเขาจะทำให้ร้านของเขาดังไปถึงระดับโลก
เหนื่อยปะเนี่ย ขี่หลังพี่ได้นะ
เจอพรุ่งนี้
อย่าทิ้งฉันไปได้ไหม
ทุกร้านนี่เขารู้จักน้ำหมูหมด
ไม่ใช่เลยไม่ได้ วางยาไง
น้ำหมูบอกทุกร้านรู้จักน้ำหมู
เราก็เล่นอีกทางเลยก็บอกว่าแล้วน้ำหมูรู้จักเขาไหมไม่แน่ใจก็ได้นะ เพลงเล่นติดคลาสสิกอยู่มากๆเลย เสียดายจังเลยครับ เรามาสู้กันไปด้วยกันนะ
อาจจะเคยพร่ำบอกเธอเรื่อยมา ว่าฉันเองไม่คิดอะไร ที่เธอทำบางทีก็แอบน้อยใจ เหมือนว่าฉันไร้ค่า แต่ทุกอย่างที่ผ่านมานั้นก็บอกว่าที่ฉันทนอยู่ มาจนตอนนี้ มันเพราะอะไร อยากแค่เพียงได้อยู่เคียงใกล้เธอ ไม่ว่าใน ฐานะอะไร เธอไม่เคยมองเห็นไม่เป็นไรฉันยัง ทำใจสู้ต่อ เป็นแค่คนสุดท้ายที่ช่วยและปลอบข้างๆเธอตลอด แค่อยากให้เธอยิ้ม แค่เพียงเท่านั้นก็ชื่นใจ แอบหวัง ให้เธอหันมา แล้วเห็นว่าฉันไม่ใช่แค่เพื่อนกัน ถ้าเธอลังเล เธอยังรู้สึก ไม่ค่อยมั่นใจ อยากจะให้เธอ ลองทบทวนอีกสักที ได้ไหม ไม่ต้องกลัวนะ เธอไม่ต้องห่วง แค่ลองเปิดใจ แล้วจะ เห็นฉันอยู่ หรือจะหลอกตัวเองต่อไป ก็ยัง รักเธอ